จ้าทุกคนเห็นล้างผักหั่นผักเนาะวันนี้เราจะทำปอเปี๊ยะจ้ะ ก็มีผักกาด นี่ผักกาดตรงนี้เนาะทุกคนผักกาดขาวแล้วก็เป็นแครอทตรงนี้จ้ะ ถั่วงอกวุ้นเส้น หมูบดกับ <laughs> เอ้กุ้ง กุ้งสับมีนิดนึงจ้ะทุกคนผสมกันมันจะหอมมากเนาะกระเทียม ผงปรุงรสอันนี้เครื่องปรุงต่างๆจ้ะอยากใส่อะไรก็ใส่ทุกคนอยากปรุงแบบไหนก็ตามชอบเลยเนาะเดี๋ยวเราไปลงมือผัดไส้ ปอเปี๊ยะกันก่อนเนาะทุกคน โอเคจะผัดไส้กันเลยเนาะทุกคน น้ำมันพืช เดี๋ยวเราจะผัดสักสองรอบนะทุกคน ก็ กระเทียมก่อนจ้ะ หมูบดนี่ครึ่งกิโลนะทุกคน ผงปรุงรสนิดหน่อยจ้าอย่างละนิดละหน่อยเนาะ น้ำตาลจ้า ซีอิ๊วขาวจ้า ซอสปรุงรสจ้า ซอสหอยจ้า ซีอิ๊วหวานดำ นิดนึง ต้องเป็นซีอิ๊วดำจ้ะนิดนึงเอาสีสัน อ่ะนิดเดียว ผัดจ้ะ ใส่วุ้นเส้นจ้ะ แครอทค่ะ ใส่นี่ไปก่อนนะ ผักกาดจ้ะ ถั่วงอกจ้ะ พริกไทยป่นจ้า ลองเลย มาจับกระทะทางนี้
ไม่ได้ยิน Det finns ingen bubblor. Ja, men det
จ้าทุกคน เราก็ได้ไส้ปอเปี๊ยะแล้วจ้ะ ชิมรสตามชอบนะ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่ตามที่บอกจ้ะ นี่ก็ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวขอผัดอีกหนึ่งกระทะนะจ้าทุกคน เราจะห่อปอเปี๊ยะนะทุกคน
ครับ
วันนี้อเล็กจะช่วย
ใช่
เออ ก็อเล็กจะช่วยฉีก
เพลง
แผ่นแป้งเนาะทุกคน นี่สี่สิบชิ้นจ้ะ แผ่นใหญ่
อือหือ
อ่ะน้อง
ครับ
แม่ก็จะห่อ มันก็จะเร็วหน่อยมีคนฉีกให้ ประมาณนี้ทุกคน
อืม
แล้วก็มีไข่สำหรับทาเนาะ ทาแผ่นแป้ง ออกสะห่อผ้าไว้ มันจะเย็น โอ้ มันจะแข็ง
อือหือ
<laughs> เอาไม่เปิดผ้าเหรอลูก
โอเค
จ้าทุกคน เล็กใหญ่ตามชอบเลยเนาะ อเล็กได้ชิมไส้ให้แม่หรือเปล่า
บอก
ไหนตัวเองบอกจะชิม ไม่ชิมไม่ได้ชิม หมู เดี๋ยว จ้าทุกคนประมาณนี้ ทาไข่ หมดเลยจ้า ได้หนึ่งชิ้นอวบอัน ทุกคนสุดท้าย สุดท้ายนี่ไม่ใช่สี่สิบชิ้นนะสามสิบหกชิ้น เพราะว่า โอ้ยมันอวบมันอันอีหลีจ้ะ ทำแบบอวบมาก อวบอวบมากๆเลยอันนี้สุดท้าย สุดท้ายยังเล็กนะเนี่ย จ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าทุกคน ปอเปี๊ยะสามสิบหกชิ้น ทุกคนเดี๋ยวเราจะทอดตั้งน้ำมันแล้วนี่
ครับ
รอว่ามันร้อนหรือยัง โอ้ยลูกหิวเข่าเร็วพี่น้อง น่าจะได้แล้วหยองลงไป
หลอนวะ ได้ ห้าหกชิ้น
เอาหกชิ้นก่อน จ้า วอรุณเลิศ
Hej, var är du ทุกคน
ลงเลยจ้ะ
ลำลึก
เท่าไหร่แล้ว
ไม่มี
หกชิ้น
ทอดบอเบียเออ ปอเปียทุกคน
บอเบีย
ปอเปี๊ยะ
ปอปลา
ปอเปี๊ยะ
ครับปอปลาไม่ใช่บอใบไม้
ปอปลาไม่ใช่บอใบไม้
ใช่ ปอเปีย
ใครหิวข้าวตั้งแต่บ่ายสอง
อ้อม
โอ้ยไม่บอกหิวข้าว จะให้แม่ทำได้ยังไงบ่ายสอง คิดดู
อ่ะได้แล้วไหม
ได้ยัง ยังยังอีกนิดนึง รอแล้ว เราจะไม่เอาสิบแปด ได้ได้ได้
ตัวตรงนี้ ต้องวางตรงกลางก่อนทุกคน
ให้น้ำมันมันหยดก่อน
หยด ไปเลยหนึ่งชิ้น
ทอดเลยจ้า กี่ชิ้นแล้วอืม สวยๆเลยจ้า จะได้แล้วจ้า
Jag säger till att Jakob var i telefon jag klippte
ได้ยัง
ได้แล้ว
สวยงาม ใจยังหยอง ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วก็เอาขึ้น
Mm, jag ska äta det. Jag ska äta.
อืม สุนตัน
Ja.
มีแต่คนหิวข้าวเนาะ เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคน
ครับ
ร้อนๆเลย สวยงามตามท้องเรื่องจ้าทุกคน เดี๋ยวเอาซอสเอาหยังก่อนจ้า น้ำจิ้มก็ธรรมดานี่แหละจ้ะน้ำจิ้มไก่เนาะ เออหนุ่มๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แหละน้ำจิ้มแต่ก็พอมีบ้างนะทุกคนก็นี่เสร็จเรียบร้อยจ้า แซ่บโบทุกคนจ้าไปกินน้ำกันจ้า เอา คว่ำนะยัง <laughs> คว่ำ
Ja, han tog.
คว่ำนั่นอดเลยนะลูก
Det kommer tappa.
อ่ะวางก่อนวางก่อน
Eller kommer det ramla? Nej. Så.
เออไม่ไม่ไม่เออ
Alltså bror, sluta mamma. Och det är ännu bättre.
โอเคจ้ะทุกคน
Verkligen syns.
ทานปอเปี๊ยะกันจ้าสามสิบเท่าไหร่อเล็ก
สามสิบหก
สามสิบหกชิ้นโอเค
Så alla får nio.
เอาเลยโอเค วัชกูด
Okej.
มีสลัดด้วยจ้า สลัดสดเนาะ
Jag vet bara åtta.
แล้วก็ น้ำสลัดจ้ะเอาไปกินกินกิน หยิบเลย แถวไข่แถวมัน
Jag tycker vi bara.
Jag tror vi, jag tror vi svalar det här så.
Men du kan inte ta det för det måste se bra ut.
Ja.
Okej.
Det där var smart gjort. Smart gjort.
เอาสลัดก่อนเอาสลัดเอาชิมชิมก่อนของอเล็กจะร้อนมากนะลูก
Ja. Men jag, jag tar här, mamma.
อ๋อ
Jag tog här.
Mm.
โอเค ไม่ร้อนเออ บอกว่าแถวใครแถวมันก็ไม่อยากจะแตกแถวเนาะแล้วแถวเนี้ยมันจะร้อนมากเอาไว้ให้แม่ใช่ไหม <laughs> แถวนี้พ่อพ่อไปแล้ว ค่ะ
Ja, jag trodde det var sån, mamma.
ทอดเลย นะ
Sån kall,
Ja, hon har ju därifrån hitåt.
kall, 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 varm, varm, varm.
Ja, det kallas här ju.
Du får
อ่ะไปกินกิน นั่นไง ร้อน
Mm.
เป็นไง
Mm. Här, perfekt.
อืมไม่ร้อนมาก
Okej, um, okej.
Du måste ge mig ett svar.
K X plus M, sa jag.
Och det är inte hur man löser K. Det är hur man löser Y.
Jaha. Y minus M genom X. Mm.
กินเลยทุกคน
อร่อยกับน้ำจิ้ม
Varsågod. อร่อยมาก ปอเปียะปอเปียะ
กินจ้าทุกคน เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตาแซ่บครับ
เป็นตาแซ่บจ้าทุกคนมากินน้ำกัน
จานแม่สวย
จานแม่สวย แม่ยังไม่ได้กินเลย จะสวยได้ไงอะ เป่าปากได้ยัง
ฮะไม่รู้ครับเราบอกมันเรียกทวน ฮะ ฮอลบอก
Vad säger han?
Jag tar halma.
ทอหอม
I mun. Och det var jättevarmt.
Jaha, en halv bit, en halv tugga.
อ๋อ เฮาบีตาอิ
Vad säger du inte det då?
มุ น
Tog halva.
Hemma. ตรงนี้
Mm.
แม่กินกับส้อมหรือแม่กินกับมือ
กินกับอะไรก็กินไปสิลูก
แม่จะกินยังไง
กินได้หมดค่ะ
That's not how you.
แม่กินสลัดกับส้อม อันเนี้ยแม่ใช้มือหยิบ เลย
Okej, då gör jag också det.
Inte jag, för jag.
Du...
ยกเครื่องเครื่องขึ้นมา อืม
Mm. Oh wow.
อืม อร่อยมากทุกคน
วันอาทิตย์ทุกคน ได้แข่งอีกทุกคน
หืม
ได้แข่งอีก อาทิตย์ที่แล้วมัน
วันอาทิตย์เหรอ
อาทิตย์ที่แล้วไม่มี เพราะว่ามันหนาวมาก
อืม อาทิตย์นี้ไม่ค่อยหนาว
ทุกคน วันนี้วันศุกร์ก็จริงๆผมต้องไปทำงาน แต่ว่าไม่ทำงานแล้วทุกคนเพราะว่าผมเอ่อลาออก
ลา
ลาออก
อืม ลาออก
ลาออก เพราะว่าผมใกล้จะเอ่อหยุดเอ่อมปลายทุกคน
จะจบ
จบมปลาย แล้วก็มีการบ้านเยอะทุกคนก็ไม่มีเวลา ใช่
อืม
ไม่ว่าสอนนะ
วันศุกร์แมทธิวก็อยู่บ้าน ตอนเย็น
วันนี้จะไปไหน
โอ้วันนี้จะไปกับเพื่อนทุกคน
ไปที่ไหน
ไปบ้านเพื่อน
ไปบ้านเพื่อนไปทำอะไร
ดูฟุตบอล
ไปดูฟุตบอล กี่โมง
สามทุ่ม
ฟุตบอลมันเตะกี่โมง
สามทุ่ม
สามทุ่ม อือฮึ เหรอ
ก็กลับบ้านดึกหน่อย
กลับบ้านดึกหน่อยกลับรถเมล์นะ
วันนี้วันนี้วันนี้คอคอเอ่อกลับบ้านดึกนิดนึงนะแม่ คอนอนดึกนิดนึงวันนี้ครับ
Mamma skulle jag ska köra. Vad sa du? Vad sa du? Nej, det var inget.
ขอกลับบ้านดึกนิดนึงนะแม่ ก็ฟุตบอลมันก็เกือบสองชั่วโมงอะเนาะ ฟุตบอลเกือบสองชั่วโมง
อืม
แล้วทีนี้ก็ไหนจะขับไปกลับอีก ไปกลับนี่ก็ สี่สิบห้านาทีแล้ว อืม เลยขอนอนดึกหน่อยนะแม่เนาะ
อืม
<laughs> เออ ไปเถอะ
แล้วก็วันเสาร์ก็ไปจ่ายตลาดใช่ไหม
อืม
แล้วก็วันอาทิตย์ไปแข่งฟุตบอล
วันอาทิตย์ไปแข่ง อืม
ไปสามชั่วโมง
ไปสามชั่วโมง
อืม
ไปขาไปนะสามชั่วโมง ขากลับก็สามชั่วโมง
อืม อืม
เดินทางนะหกชั่วโมง
อืม
ตายบ่
ตาย
ไอ้ตรงที่เราไปกินสปาเกตตี้นู่นใช่ไหม
Jag tror det.
อืม
ใช่หรือปะ
อืม
เหรอ
แต่ว่าตอนแข่งเสร็จใช่ไหมเราก็กลับบ้าน
อืม
จะได้พิซซ่า
เหรอ
อืม
เขาให้กินพิซซ่าเหรอ
แต่ว่าต้องจ่ายเอง
อืม
แต่ว่าก็ได้
อืม
ตอนกลับบ้าน
เราต้องจ่ายเองใช่ไหม
อืม
ต้องเสียตังค์เหรอ
อืม
เท่าไหร่กี่บาท
ร้อยกว่า
คนละร้อยเราสั่งเองใช่ไหม
อืม
จะไปกินพิซซ่ากันใช่ไหม
จะส่งให้ไอ้โค้ช
อ๋อ
ว่าเอาพิซซ่าไหนแล้วก็เขาก็
อ๋อ
bestilla
เขาสั่ง อืม
ไม่จะต้องส่งตังค์ให้โค้ช
เอากี่บาทอ่ะ
hundra fjorton.
หนึ่งร้อยสิบสี่โครน คนหนึ่ง อืม เออ เดี๋ยวจะให้
อืม
<laughs>
ขอจ่ายตังค์นิดนึงวันอาทิตย์เด้อแม่
อันนี้ <laughs> จ่ายหนึ่งร้อยสิบสี่
อืม
อ๋อ นี่บอกคือบอกให้จ่ายใช่ไหม
แน่สิวายมัว
Nej, det hörde du som hon skulle
<laughs> ก็ดีแล้ว ส่วนอเล็กทุกคนอยากจะบอกว่าอเล็กน่ะ
วันอยู่
เลิกเลิกทำงานวันศุกร์แล้ว เพราะว่าจะจบมปลายเหมือนที่อเล็กพูดให้ฟังใช่ไหมทุกคนจะจบมปลายแล้วในนี้ การบ้านมันเยอะมากอ่ะ แล้วอเล็กก็เครียดการบ้านเนาะเพราะว่าฟิสิกส์คณิตอะไรพวกนี้อเล็กไม่เก่งไงทุกคน แล้วมันเป็นมันเป็นวิชาที่แบบเป็นของเอ่อสายวิทย์อยู่แล้วไง แล้วทีนี้ก็เลยไม่ได้ทำงานแล้วก็เลยส่งข้อความไปส่งอีเมลไปหาหัวหน้าว่าเออไม่ได้ทำงานนะ เพราะว่าฉันน่ะยุ่งกับโรงเรียนแล้วก็การบ้านที่ฉันมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อือฮึ
หัวหน้าก็เลยบอกโอเค ไม่เป็นไรเนอะอเล็ก
อือฮึก็
อืม เอาไว้เราจบมปลายแล้วค่อยหาทำซัมเมอร์ก็ได้
อือฮึ
อืมนั่นแหละ
ก็เชฟทิ้งผมจากกระดาษทุกคน
<laughs>
ทำไมคุณฟลิสมา
Vänta.
ลบผมออกจาก
กระดาษ แบบนี้ทุกคน
เออ
ตอนนี้ไม่มีชื่อตรงนี้ทุกคน
อืม ไม่มีชื่อทำงาน เราบอกเขาดีกว่าเราหยุด ใช่ไหม เราบอกเขาดีกว่าเราหยุด หยุดทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ย เราบอกเขาเลยว่าเราไม่ว่าง
อือฮึ
เราจะทำได้ทำการบ้านเต็มที่
ครับ
เดี๋ยวมหกไม่จบว่าตายเลยเล็กเอ้ย
Det är tio så.
ได้ไปเรียนช่วงซัมเมอร์แน่ เนาะ
Sluta Alexander.
แกล้งเขา
Alltså det där är så
เหลือกี่ชิ้นนี่ แม่เหลือหนึ่งอเล็กกินหมด
Här kind.
แมทธิวเหลือสองพ่อเหลือสองเหลือห้าชิ้นทุกคน อเล็กกินหมดสมกับอเล็กหิวหิวข้าว
ชนะ
กินหมดชนะเหรอ
I am the winner.
Jag är inte ens förvånad.
เอาไว้เดี๋ยวแม่กินพรุ่งนี้ เอาใส่หม้ออบลมร้อนพรุ่งนี้ ผักเกือบหมดทุกคนกินผักซะเยอะ
Må jeg ligge i mikro da, mamma?
เลย ฮะ
Ligge i mikro.
เอาโอเคจ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยวแม่ติวจะไปไหนนะบอกทุกคนก่อน
ไปกับเพื่อนดูฟุตบอล
อืม ไปดูฟุตบอล
Får jag följa med?
อืมนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าพอกันไหมเด้อสำบายดีสวัสดีขอบคุณท่านผู้ชมจ้า